Bone and Joint ข้อศอกประกอบไปด้วยกระดูกสามชิ้นคือ Humerus Ulna และ Radius และข้อเล็กๆสามข้อคือ Humeroulnar Humeroradial และ Proximal Radioulnar การตรวจร่างกายของข้อศอก ประกอบไปด้วย การดู คลำ ขยับ วัด และ Special Test เริ่มจากการดู ประกอบไปด้วยการดูมุมระหว่าง Humerus และ Ulna ก็คือ Allying Angle มีค่าเฉลี่ย Valgus สิบเอ็ด องศา ในขณะที่ Elbow Extend เต็มที่ Lateral Aspect เป็นส่วนที่ Elbow Joint อยู่ตื้นที่สุด หากพบ Fullness บริเวณต่ำกว่า Infracondylar Recess แสดงว่ามีการเพิ่มขึ้นของ Synovial Fluid Synovial Tissue Proliferation หรือ Radial Head Pathology เช่น Fracture Subluxation หรือ Dislocation Posterior Aspect คนปกติจะเห็น Olecranon Process ได้ชัดเจน สิ่งที่ควรสังเกตคือ Olecranon Bursitis ซึ่งเป็นการอักเสบของ Superficial Olecranon Medial Aspect ปกติจะเห็น Medial Epicondyle ได้ชัดเจน และสามารถสังเกตเห็น Ulnar Nerve ซึ่งอาจเคลื่อนไปทาง Anterior ขณะที่มี Elbow Flexion การคลำ Bony Landmark ปุ่มกระดูกที่สามารถคลำได้ในบริเวณข้อศอกคือ Medial Epicondyle Olecranon Lateral Epicondyle Radial Head และ Lateral Supracondylar Ridge Medial Epicondyle Lateral Epicondyle และ Olecranon Process มีความสัมพันธ์กันโดย เมื่อเหยียดข้อศอกตรงปุ่มกระดูกทั้งสามจะเรียงเป็นเส้นตรง และเมื่องอข้อศอก ปุ่มกระดูกทั้งสามจะเรียงเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เมื่องอข้อศอกมากขึ้น มุมของจั่วจะแหลมขึ้นเรื่อยๆ การเรียงตัวดังกล่าวเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อ Hueter Triangle หากมี Dislocation หรือ Fracture ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของปุ่มกระดูกทั้งสามเปลี่ยนแปลงไป สิ่งที่คลำได้ก็จะผิดไปจากปกติ Lateral aspect ด้านนอกของข้อศอกสามารถคลำได้ lateral epicondyle ส่วน radial head จะอยู่ distal ต่ำกว่า สอง เซนติเมตร ซึ่งคลำได้ชัดเจนขึ้นโดยการทำ pronation supination จะรู้สึกว่า radial head เคลื่อนหมุนอยู่ Muscle mass ทาง lateral ที่สามารถเห็นและคลำได้ชัดเจน คือ brachioradialis ซึ่งจะชัดเจนขึ้นเมื่อให้ผู้ถูกตรวจออกแรงงอข้อศอก ขณะที่ elbow flex เก้าสิบ องศา และอยู่ที่ neutral position บริเวณใกล้ๆกันจะเห็น extensor carpi radialis longus และ extensor carpi radialis brevis ซึ่งรวมเรียกกล้ามเนื้อทั้งสามนี้ว่า mobile wad of three Medial aspect คลำได้ medial epicondyle ชัดเจน ร่องระหว่าง medial epicondyle และ olecranon คือที่อยู่ของ ulnar nerve หรือ cubital tunnel Ulnar nerve ในบริเวณนี้จะเกิด entrapment neuropathy หรือ cubital tunnel syndrome ได้บ่อย ซึ่งอาจคลำได้ neuroma และอาจตรวจ compression test หรือ Tinel sign ของ nerve เส้นนี้ได้ Posterior aspect คลำได้ olecranon process ในคนที่ผอมอาจคลำได้ olecranon fossa ขณะที่งอข้อศอกใต้ต่อ triceps tendon Anterior aspect บริเวณ antecubital fossa ซึ่งมี structure สำคัญเรียงจาก medial ไป lateral คือ median nerve brachial artery biceps tendon ผู้ตรวจจะสามารถคลำได้ brachial artery pulse และ biceps tendon ได้อย่างชัดเจน การตรวจ motion Range of motion เป็นสิ่งสำคัญมากในการตรวจ elbow joint เพราะฟังก์ชันหลักของ elbow คือ motion และถ้ามี stiffness ของข้อศอกจะก่อให้เกิดปัญหากับผู้ป่วยอย่างมาก Motion ที่ตรวจใน elbow มี สอง ลักษณะคือ Flexion Extension และ Pronation Supination Flexion Extension ในคนปกติมีค่า ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ องศา บวกลบ สิบ องศา ในชีวิตประจำวันใช้ข้อศอกในทุก range of motion และหากผู้ป่วยไม่สามารถ flex extend ในช่วง สามสิบ องศาถึง หนึ่งร้อยสามสิบ องศา จะก่อให้เกิดปัญหาได้อย่างมาก Pronation Supination ในคนปกติมีค่าระหว่าง เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้า องศา ในชีวิตประจำวันใช้มากที่สุดในช่วง ห้าสิบถึงหกสิบ องศา ข้อผิดพลาดที่มักจะเกิดในขณะตรวจ คือ ผู้ป่วยจะใช้ไหล่ช่วยทำให้ดูเหมือนทำ pronation และ supination ได้ โดยที่หากผู้ป่วยไม่สามารถ pronate ได้ ก็จะ abduct ไหล่ออก และหากไม่สามารถ supinate ก็จะ adduct ไหล่เข้า ดังนั้นในการตรวจให้ผู้ป่วยงอข้อศอก เก้าสิบ องศา และต้นแขนแนบกับลำตัว เพื่อป้องกันความผิดพลาดที่เกิดจากการเคลื่อนไหวของข้อไหล่ ในการตรวจ Range of Motion ควรบันทึกทั้ง Active Motion และ Passive Motion การตรวจ Strength เป็นการตรวจความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของ Elbow Joint Nerve Supply และ Nerve Root มีดังนี้ การตรวจความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ประกอบไปด้วยการตรวจกล้ามเนื้อในท่าสี่ท่า ซึ่งได้แก่ Elbow Flexor Elbow Extensor Supinator และ Pronator การตรวจ Elbow Flexor โดยให้ผู้ป่วยงอข้อศอกต้านแรงกับผู้ตรวจ การตรวจ Elbow Extension ให้ผู้ป่วยเหยียดแขนออกต้านแรงกับผู้ตรวจ การตรวจ Supinator ให้ผู้ป่วยพยายามหงายมือต้านแรงกับผู้ตรวจ การตรวจ Pronator ให้ผู้ป่วยพยายามคว่ำมือต้านแรงกับผู้ตรวจ Stability Test เป็นการตรวจความมั่นคงของ Elbow Joint ประกอบไปด้วยการตรวจ Stress Test และ Pivot Shift Test การตรวจ Stress Test ควรทำในท่าที่ข้อศอกงอ สิบห้า องศา เพื่อให้ olecranon หลุดจาก fossa และเพื่อหย่อน anterior capsule การตรวจ Varus Stress เพื่อดู Lateral Collateral Ligament Complex ส่วนการตรวจ Valgus Stress เพื่อดู Medial Collateral Ligament การตรวจ Pivot Shift Test คือการตรวจ Posterolateral Instability ทำโดยให้ผู้ป่วยนอนหงาย Flex Shoulder และ Elbow ไว้ที่มุม เก้าสิบ องศา แขนผู้ป่วยอยู่ในท่า Supinate ผู้ตรวจจับแขนผู้ป่วยบิดแขนให้ Supinate มากขึ้น และดันให้มี Valgus ร่วมกับดันแขนให้มี Axial Load และเหยียดแขนออกพร้อมกัน หากมี Posterolateral Instability จะเห็น Radial Head นูนเด่นไปทางด้าน Posterior ร่วมกับเห็นรอยบุ๋มของผิวหนัง Proximal ต่อ Radial Head ในผู้ป่วยบางรายจะรู้สึกมีเสียงลั่นขณะที่ Radial Head หลุดออก Special Test หรือการตรวจพิเศษ โรคบางโรคมีการตรวจเฉพาะท่าเพื่อกระตุ้นให้ผู้ป่วยมีอาการมากขึ้น เรียกว่า Provocative Test ทำให้สามารถวินิจฉัยโรคได้ง่ายขึ้น Tennis Elbow เกิดจาก Tendinopathy ของ Origin ของกล้ามเนื้อ Extensor Carpi Radialis Brevis ซึ่งมี Origin อยู่ที่ Lateral Epicondyle และมี Insertion อยู่ที่ Base of Third Metacarpal Bone Provocative Test ของ Tennis Elbow คือการทำให้ อี ซี อาร์ บี นั้นตึงมากขึ้น โดย หนึ่ง Cozen Test ผู้ป่วยเหยียดข้อศอกตรง กำมือ และกระดกมือขึ้น และผู้ตรวจออกแรงต้านดันให้ข้อมืองอลง นั่นคือเป็นการ resist wrist extension นั่นเอง อี ซี อาร์ บี จึงต้องหดตัวทำให้ตึงตัวมากขึ้น ผล positive หากผู้ป่วยเจ็บมากขึ้นทางด้านนอกของข้อศอก สอง Middle Finger Extension Test ผู้ป่วยเหยียดข้อศอก เหยียดข้อมือ เหยียดนิ้ว และกางนิ้วออก ผลจะ positive หากผู้ป่วยเจ็บมากขึ้นทางด้านนอกของข้อศอก สาม Mills Maneuver ผู้ป่วยไม่ต้องออกแรงใดๆ ผู้ตรวจจะดัดข้อมือให้งอลงมากๆ และงอนิ้วลงด้วย ผลจะ positive หากผู้ป่วยเจ็บมากขึ้นทางด้านนอกของข้อศอก Golfer Elbow หรือ Medial Epicondylitis เป็นภาวะที่มี Tendinopathy ของ Flexor Pronator Muscle ซึ่งมี Origin จาก Medial Epicondyle การตรวจไม่มีชื่อเฉพาะ แต่อาศัยหลักการเดียวกับ Tennis Elbow คือหากทำให้ Flexor Pronator Muscle ตึงขึ้น แล้วเจ็บมากขึ้น ถือว่าให้ผลบวก Cubital Tunnel Syndrome คือภาวะที่มี entrapment ของ Ulnar Nerve ในบริเวณข้อศอก Provocative Test ที่สำคัญคือ Elbow Flexion Test ทำโดยการงอข้อศอกมากที่สุด และเพื่อไม่ให้สับสนกับ Guyon Canal Syndrome และ Carpal Tunnel Syndrome ให้ผู้ป่วยเหยียดข้อมือตรง ในท่า Neutral ศูนย์องศา ท่านี้จะทำให้ Pressure ใน Cubital Tunnel สูงขึ้น การแปลผลคือ หากผู้ป่วยรู้สึกชามากขึ้น อาจร่วมกับมีอาการปวด ภายในเวลาหนึ่งนาที ให้ถือว่าเป็นผลบวก Compression Test ทำโดยการกด Ulnar Nerve ใน Cubital Tunnel โดยตรง ผลบวกคือผู้ป่วยมีอาการมากขึ้น บางท่านที่ทำการตรวจนี้ในเวลาเดียวกับ Elbow Flexion Test เพื่อเพิ่ม Sensitivity ของการตรวจ